กราบสวัสดีเจ้า ป้อแม่ปี้น้องตำบลบ้านกลาง ตี้ฮักและเคารพทุกท่าน วันนี้เสียงตามสายจากเทศบาลตำบลบ้านกลางได้มาส่งกระจายเสียงในเจ๊าวันพุธตี้ 14 เดือนตุลาคม ปี๋พุทธศักราช 2563 วันนี้ตรงกับแฮม 12 ค่ำ เดือนเกี๋ยงนะเจ้า วันนี้เฮาก็มีข่าวสารมาอู้จ๋ากั๋น ทั้งจากของเทศบาลตำบลบ้านกลาง และข่าวสารจากหน่วยงานราชการอื่นกั๋นเหมือนเช่นเคยนะเจ้า สำหรับข่าวแรกในวันนี้นะเจ้า เป๋นข่าวจากตางก๋องคลังงานพัฒนารายได้นะเจ้า ในเรื่องของก๋านประชาสัมพันธ์ก๋านรับเงินคืนสำหรับผู้ตี้ชำระภาษี ก่อนก๋านตี้จะมีก๋านลดภาษีนะเจ้า ต๋ามพระราชกฤษฎีกาลดภาษีตี้ดินแล้วก็สิ่งปลูกสร้าง ปี๋พุทธศักราช 2563 ต๋ามพระราชกฤษฎีกาก๋านลดภาษีตี้ดินแล้วก็สิ่งปลูกสร้างบางประเภทนะเจ้า ได้มีก๋านประกาศแล้วก็มีผลบังคับใจ๊เมื่อวันตี้ 11 มิถุนายน 2563 ตี้ผ่านมานะเจ้า โดยก็มีสาระสำคัญเป๋นเรื่องของก๋านลดภาษีตี้ดินแล้วก็สิ่งปลูกสร้างในอัตราร้อยละ 90 นะเจ้า ซึ่งสำหรับก๋านจัดเก็บภาษีประจ๋ำปี๋ 2563 ก็มีผลบังคับใจ๊ภายหลังจากตี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้มีก๋านแจ้งประเมินนะเจ้า แล้วก็มีก๋านจัดเก็บภาษีต๋ามตี้กฎหมายได้มีก๋านก๋ำหนดเอาไว้นะเจ้า เนื่องจากตางเทศบาลตำบลบ้านกลางได้มีก๋านแจ้งก๋านประเมิน แล้วก็มีก๋านจัดเก็บภาษีไปแล้วบางส่วนในช่วงของระยะเวลาก่อนก๋านบังคับใจ๊พระราชกฤษฎีกาลดภาษีตี้ดินแล้วก็สิ่งปลูกสร้างในอัตราร้อยละ 90 นะเจ้า โดยผู้ตี้เสียภาษีไปแล้วก็ได้มีก๋านติดต่อสอบถามเข้ามาเป๋นจ๋ำนวนนักนะเจ้า ในเรื่องของก๋านฮับเงินคืน ซึ่งในขณะนี้เองนะเจ้า ก๋องคลังงานพัฒนารายได้ก็อยู่ระหว่างก๋านทบทวนก๋านประเมินภาษีตี้ถูกต้อง ในกรณีตี้มีก๋านชำระภาษีไว้เกินจ๋ำนวนตี้ท่านจะต้องเสีย แล้วก็จะต้องมีก๋านดำเนินก๋านจัดทำหนังสือแจ้งนะเจ้า สำหรับผู้ตี้เสียภาษีมาฮับเงินคืนต๋ามตี้กฎหมายได้มีก๋านก๋ำหนดเอาไว้นะเจ้า ดังนั้นก็เพื่อหื้อก๋านจัดเก็บภาษีในเรื่องของก๋านจัดเก็บภาษีตี้ดินแล้วก็สิ่งปลูกสร้าง เป๋นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็ถูกต้องนะเจ้า ต๋ามตี้กฎหมายได้มีก๋านก๋ำหนดเอาไว้นะเจ้า ต๋อนนี้ตางกองคลังงานพัฒนารายได้ก็แจ้งหื้อผู้ตี้เสียภาษีนะเจ้า ตี้มาชำระภาษีแล้ว ก่อนตี้จะมีก๋านประเมินลดภาษีในอัตราร้อยละ 90 นะเจ้า ก็คือท่านตี้มาชำระภาษีในช่วงระหว่างเดือนเมษายน จ๋นเถิงเดือนพฤษภาคม 2563 นะเจ้า ต๋อนนี้ตางเทศบาลตำบลบ้านกลางของเฮาเองก็ได้มีก๋านอยู่ระหว่างก๋านประเมินในเรื่องของก๋านทบทวนก๋านประเมินภาษีหื้อถูกต้องนะเจ้า แล้วก็หากดำเนินก๋านเรียบร้อยแล้วก็จะมีก๋านแจ้งไปยังผู้ตี้เสียภาษีหื้อมาฮับเงินคืนต่อไปนะเจ้า ก็เป๋นเรื่องของก๋านฮับเงินคืนนะเจ้า สำหรับผู้ตี้ชำระภาษีก่อนก๋านลดภาษีต๋ามพระราชกฤษฎีกาก๋านลดภาษีตี้ดินแล้วก็สิ่งปลูกสร้าง ปี๋พุทธศักราช 2563 นะเจ้า มาฟังแหมข่าวนึ่งกั๋นพ่องนะเจ้า เป๋นเรื่องของก๋านจัดกิจกรรมจิตอาสานะเจ้า ด้วยตางเทศบาลตำบลบ้านกลางนะเจ้า ได้มีก๋ำหนดจัดโครงก๋านจิตอาสาพัฒนาตำบลบ้านกลางประจ๋ำปี๋งบประมาณ 2564 นะเจ้า ก็คือจะจัดขึ้นในช่วงระหว่างเดือนตุลาคม 2563 ถึงกันยายน 2564 นะเจ้า ก็เพื่อเป๋นก๋านดำเนินก๋านในเรื่องของก๋านพัฒนา ก๋านปรับภูมิทัศน์ ก๋านทำความสะอาดศาสนสถานนะเจ้า แล้วก็ก๋านปรับพื้นที่สาธารณประโยชน์ในพื้นที่ตำบลบ้านกลางนะเจ้า ซึ่งแผนปฏิบัติก๋านในเรื่องของก๋านลงพื้นที่จัดกิจกรรมจิตอาสานะเจ้า ก็มีดังต่อไปนี้ วันตี้ 16 ตุลาคมตี้จะเถิงนี้นะเจ้า เฮาก็จะลงพื้นที่หมู่ตี้ 9 บ้านกลางนะเจ้า ในเรื่องของก๋านจัดกิจกรรมก๋านทำฝายข้างวัดข้องคำนะเจ้า เป๋นก๋านก๋ำจัดผักตบชวา วันตี้ 13 พฤศจิกายน ลงพื้นที่หมู่ตี้ 2 บ้านตะล่อสีคำนะเจ้า บริเวณลานกีฬาหน้าวัดสีคำนะเจ้า วันตี้ 18 ธันวาคม หมู่ตี้ 10 บ้านประตูโขง เป๋นก๋านทำความสะอาดศาสนสถานนะเจ้า วันตี้ 22 มกราคม หมู่ตี้ 5 บ้านสีชุมนะเจ้า ก็เป๋นก๋านทำความสะอาดบริเวณวัดสีชุม วันตี้ 19 กุมภาพันธ์ ลงพื้นที่หมู่ตี้ 4 บ้านสันป่าฝ้ายนะเจ้า ทำความสะอาดวัดสันป่าฝ้าย วันตี้ 19 มีนาคม ลงพื้นที่หมู่ตี้ 6 บ้านสิงห์เคิ่งนะเจ้า วันตี้ 9 เมษายน ลงพื้นที่หมู่ตี้ 7 บ้านร่องซาว วันตี้ 21 พฤษภาคม ลงพื้นที่หมู่ตี้ 11 บ้านหอชัย วันตี้ 18 มิถุนายน ลงพื้นที่หมู่ตี้ 12 บ้านแจ่มพัฒนานะเจ้า วันตี้ 23 กรกฎาคม ลงพื้นที่หมู่ตี้ 3 บ้านขี้เหล็ก วันตี้ 20 สิงหาคม ลงพื้นที่หมู่ตี้ 8 บ้านแม่ยากนะเจ้า และวันตี้ 17 กันยายน ลงพื้นที่หมู่ตี้ 1 บ้านพญาผาบนะเจ้า ก็เป๋นแผนปฏิบัติก๋านก๋านจัดกิจกรรมจิตอาสานะเจ้า มาฟังแหมข่าวนึ่งกั๋นพ่องนะเจ้า ก็เป๋นข่าวในเรื่องของก๋านปฏิบัติต๋ามมาตรก๋านป้องกั๋นโรคโควิด-19 อย่างต่อเนื่องนะเจ้า นายแพทย์โสภณ เอี่ยมสิริถาวร ผู้อำนวยการกองโรคติดต่อทั่วไป กรมควบคุมโรค กล่าวว่า บ่ว่าสถานการณ์ก๋านแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 จะเป๋นอย่างไรนะเจ้า มาตรก๋านในเรื่องของก๋านป้องกั๋นโรคก็คือก๋านบ่ประมาท การ์ดอย่าตกนะเจ้า สวมหน้ากากผ้าแล้วก็หน้ากากอนามัย เว้นระยะห่างระหว่างผู้อื่นนะเจ้า เลี่ยงก๋านอยู่ในสถานที่แออัด เลี่ยงในเรื่องของก๋านนำมือมาสัมผัสบริเวณใบหน้า ต๋า จมูก ปากนะเจ้า แล้วก็ตี้สำคัญเลย พยายามล้างมือบ่อยๆ ด้วยเจลแอลกอฮอล์ หรือว่าน้ำหรือสบู่นะเจ้า เมื่อท่านเข้าใจ๊บริการในสถานที่ต่างๆ บ่ว่าจะเป๋นสถานที่ราชการ สถานที่ตี้มีตี้ก๋านชุมนุมแออัด หรือว่ามีผู้คนนักๆ นะเจ้า ท่านก็จะต้องมีก๋านลงทะเบียนเข้าออกผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะ แล้วก็จะทำหื้อเป๋นก๋านลดความเสี่ยง ตี้จะทำหื้อเกิดก๋านติดเชื้อ แล้วก็เป๋นก๋านป้องกั๋นก๋านแพร่ระบาดครั้งใหม่นะเจ้า ซึ่งจังหวัดละปูนเองต๋อนนี้ เฮายังบ่พบผู้ป่วยโควิด-19 ต่อเนื่องเป๋นระยะเวลา 190 วันแล้วนะเจ้า แล้วก็มีผู้ป่วยสะสมสี่ราย ซึ่งทั้งสี่รายก็รักษาหายแล้วก็กลับบ้านเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ดังนั้นในเรื่องของก๋านป้องกั๋นก๋านแพร่ระบาด กรมควบคุมโรคก็คงยังย้ำนะเจ้า ในเรื่องของก๋านปฏิบัติตั๋ว ก๋านป้องกั๋นก๋านแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 อย่างต่อเนื่อง เพื่อเป๋นก๋านลดความเสี่ยง ป้องกั๋นก๋านแพร่ระบาดของก๋านระบาดครั้งใหม่นะเจ้า สำหรับข่าวสุดท้ายในวันนี้นะเจ้า ก็เป๋นข่าวจากตางกาชาดจังหวัดละปูน กาชาดจังหวัดละปูนประชาสัมพันธ์แผนก๋านออกหน่วยรับบริจาคโลหิต ประจ๋ำเดือนตุลาคม 2563 นางสลิสา ภิรมย์ราช เหล่ากาชาดจังหวัดละปูนนะเจ้า เปิดเผยว่า สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดละปูน ร่วมกับโรงพยาบาลละปูน สาขาบริการโลหิตแห่งชาติ กำหนดแผนบริจาคโลหิตประจ๋ำเดือนตุลาคม 2563 ทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนในพื้นที่จังหวัดละปูนนะเจ้า โดยแผนการออกหน่วยรับบริจาคโลหิตประจำเดือนตุลาคม มีดังต่อไปนี้ วันศุกร์ที่ 16 ตุลาคม ตั้งแต่เวลา 9 โมงจ๋นเถิงเตี้ยงนะเจ้า ก็จะมีก๋านออกหน่วยรับบริจาคโลหิตตี้โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 26 จังหวัดละปูนนะเจ้า วันตี้ 20 ตุลาคมนะเจ้า เวลา 10 โมงจ๋นเถิงบ่าย 3 โมงนะเจ้า บริษัทสยามแมคโคร สาขาละปูน วันพฤหัสบดีตี้ 22 ตุลาคม เวลา 9 โมงจ๋นเถิงเตี้ยง โรงเรียนจักรคำคณาทร จังหวัดละปูน และวันจันทร์ตี้ 26 ตุลาคม ตั้งแต่เวลา 9 โมงจ๋นเถิงเตี้ยง ตี้บริเวณหอประชุมที่ว่าการอำเภอป่าซางนะเจ้า สำหรับคุณสมบัติของผู้ตี้ต้องก๋านบริจาคโลหิต จะต้องมีอายุ 18 ถึง 60 ปี๋บริบูรณ์นะเจ้า น้ำหนักบ่ต่ำกว่า 45 กิโลกรัม เป๋นผู้ตี้มีสุขภาพแข็งแรง บ่มีโรคประจ๋ำตั๋วนะเจ้า อย่างเช่น โรคหัวใจ๋ โรคลมชัก เป๋นต้นนะเจ้า แล้วก็ท่านจะต้องนอนหลับพักผ่อนอย่างน้อย 6 ชั่วโมง แล้วก็ควรจะรับประทานอาหารก่อนบริจาคเลือดภายหลังอย่างน้อย 4 ชั่วโมงนะเจ้า ก็เป๋นเรื่องของก๋านบริจาคโลหิตนะเจ้า ต๋ามตี้มีก๋านออกหน่วยรับบริจาคโลหิตประจ๋ำเดือนตุลาคม 2563 ในพื้นที่จังหวัดละปูนเฮานะเจ้า เจ้า สำหรับวันนี้เวลาเสียงต๋ามสายจากเทศบาลตำบลบ้านกลางก็ได้หมดลงแล้วนะเจ้า ต้องขอขอบพระคุณป้อแม่ปี้น้องทุกท่านตี้ได้ติดต๋ามฮับฟังนะเจ้า วันนี้ข้าเจ้านางสาวพิมพิสา ทาเศร้า ผู้ประกาศ ก็ต้องลาไปพร้อมกับคุณถาปนพงษ์ นินโขง เจ้าหน้าที่ควบคุมเสียงนะเจ้า ปะกั๋นได้ใหม่ในวันพูกนะเจ้า สำหรับวันนี้สวัสดีเจ้า